คนสำเร็จมักมีวิธีคิดที่ช่วยให้พวกเขาก้าวหน้า และบรรลุเป้าหมาย ในชีวิตนี่คือบางส่วนของวิธีคิดที่ทำให้คนสำเร็จแตกต่างจากคนทั่วไป หนึ่ง คิดในแง่บวก คนสำเร็จมักมองโลกในแง่ดี และมองหาความเป็นไปได้ ในทุกสถานการณ์แม้จะเจอกับปัญหาหรือความล้มเหลว พวกเขาจะมองว่าเป็นโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองมากกว่าที่จะยอมแพ้หรือท้อแท้ สอง คิดแบบมุ่งผลลัพธ์ Outcome Focus Thinking พวกเขาจะโฟกัสที่ผลลัพธ์ที่ต้องการและมองว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้เป็นสิ่งสำคัญ การตัดสินใจ และการลงมือทำของพวกเขามักจะถูกขับเคลื่อนด้วยผลลัพธ์ที่อยากได้ สาม คิดแบบวิพากษ์ Critical Thinking คนสำเร็จมักใช้การคิดเชิงวิเคราะห์ และวิพากษ์ในการตัดสินใจพวกเขาจะพิจารณาข้อมูลอย่างละเอียด มองหลายมุม และใช้การวิเคราะห์เพื่อหาทางเลือกที่ดีที่สุด สี่ คิดอย่างมีกลยุทธ์ Strategic Thinking พวกเขามีการวางแผนระยะยาว และสามารถคิดในระยะยาวได้ดีการตัดสินใจที่พวกเขาทำมักจะสอดคล้องกับแผนและเป้าหมายในอนาคต ห้า คิดแบบ Growth Mindset ทัศนคติการเติบโต คนสำเร็จเชื่อว่าความสามารถสามารถพัฒนาได้ผ่านการฝึกฝน และการเรียนรู้พวกเขาไม่กลัวที่จะทำผิดพลาด เพราะพวกเขาเห็นว่าความล้มเหลวคือส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้ หก คิดแบบความรับผิดชอบ Ownership Mentality พวกเขามักจะรับผิดชอบต่อผลลัพธ์ทั้งหมดในชีวิตและการทำงาน โดยไม่โทษปัจจัยภายนอกหรือคนอื่น แต่จะมองหาวิธีที่จะปรับปรุงตัวเอง และสถานการณ์ที่อยู่ในมือ เจ็ด คิดแบบการให้ความสำคัญกับการพัฒนา Self Development Focus คนสำเร็จมักคิดถึงการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง ทั้งในด้านทักษะความรู้และความสามารถพวกเขาให้ความสำคัญกับการลงทุนในตัวเอง เพราะรู้ว่าความสำเร็จในระยะยาวต้องการความสามารถที่สูงขึ้น แปด คิดอย่างยืดหยุ่น Flexible Thinking พวกเขาสามารถปรับตัวและปรับแผนได้เมื่อพบกับสถานการณ์ใหม่ หรือไม่คาดคิดคนสำเร็จมักไม่ยึดติดกับแผนเดิมหากมันไม่เหมาะสมอีกต่อไป การฝึกฝนวิธีคิดเหล่านี้สามารถช่วยให้เราเพิ่มโอกาสในการประสบความสำเร็จในชีวิตได้แม้ว่าจะต้องใช้เวลาในการพัฒนาและปรับตัว การคิดในแง่บวกหมายถึงการมองโลก และสถานการณ์รอบตัวในแง่ดี และมองหาความเป็นไปได้แม้ ในช่วงเวลาที่ยากลำบากการมีทัศนคติแบบนี้ช่วยให้เรารับมือกับความท้าทายได้ดีขึ้น และยังส่งผลต่อสุขภาพจิต และการตัดสินใจในทางที่ดีขึ้นด้วย หนึ่ง มองเห็นโอกาสในทุกสถานการณ์ แม้จะเจอปัญหาหรืออุปสรรคคนที่คิดบวกมักจะมองว่าเป็นโอกาสในการเรียนรู้หรือเติบโต สอง เชื่อในความสามารถของตัวเอง การคิดในแง่บวกช่วยให้มั่นใจในความสามารถในการแก้ไขปัญหาและบรรลุเป้าหมาย สาม มองโลกในแง่ดี มองเห็นด้านดีในผู้คนและสิ่งรอบตัวทำให้ชีวิตมีความสุขและสมดุลมากขึ้น สี่ เน้นที่การพัฒนาและการปรับปรุง แทนที่จะโฟกัสกับความผิดพลาดคนที่คิดบวก จะหาวิธีที่จะแก้ไขและพัฒนาตัวเองต่อไป ห้า เป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น ความคิดบวกของเราสามารถกระตุ้นให้คนรอบข้างรู้สึกดีขึ้น และมองโลกในแง่ดีเช่นกัน การคิดในแง่บวกไม่ใช่การมองโลกในอุดมคติแต่คือการเลือกมองสิ่งดีๆที่มีอยู่ และเชื่อในความสามารถของตัวเองในการเผชิญกับทุกสถานการณ์ การที่จะรวยไม่ได้เป็นเรื่องของโชคเพียงอย่างเดียว แต่เป็นการคิดและลงมือทำตามกลยุทธ์บางอย่างอย่างมีระเบียบและต่อเนื่องต่อไปนี้คือลักษณะบางประการที่จะช่วยให้คุณเดินทางไปสู่ความสำเร็จทางการเงิน หนึ่ง สร้างทัศนคติที่ถูกต้อง เชื่อในตัวเอง ความมั่นใจในความสามารถและการตัดสินใจจะช่วยให้คุณมีแรงผลักดันในการทำสิ่งต่างๆให้สำเร็จ คิดระยะยาว คนที่รวยจะไม่มองแค่ผลลัพธ์ในระยะสั้นแต่จะตั้งเป้าหมายที่ยาวไกลและมุ่งมั่นทำให้สำเร็จ สอง การลงทุนในการเรียนรู้ พัฒนาตัวเอง ศึกษาหาความรู้และทักษะใหม่ๆ ที่สามารถเพิ่มมูลค่าให้กับตัวเอง เช่น การเรียนหลักสูตรใหม่ๆ หรือการพัฒนาทักษะการเงิน เรียนรู้จากคนที่ประสบความสำเร็จ ดูตัวอย่างจากคนที่ประสบความสำเร็จแล้วศึกษาแนวคิดและวิธีการของพวกเขา สาม การมีรายได้หลายทาง สร้างหลายช่องทางรายได้ อย่าพึ่งพารายได้จากที่เดียวหาโอกาสในการสร้างรายได้จากหลายแหล่งเช่น ลงทุนในหุ้น ธุรกิจออนไลน์ หรือการสร้างสินทรัพย์ที่สามารถสร้างรายได้ให้กับคุณอย่างต่อเนื่อง ลงทุนอย่างมีวิจารณญาณ การลงทุนในทรัพย์สินที่มีศักยภาพจะช่วยให้เงินของคุณเติบโตได้เร็วขึ้น เช่นลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ หรือการลงทุนในตลาดหุ้น สี่ บริหารจัดการการเงิน การวางแผนการเงิน มีการวางแผนการเงินอย่างชัดเจน และรู้จักจัดสรรรายรับรายจ่ายอย่างรอบคอบเพื่อที่จะได้เก็บออมและลงทุน ออมเงินและลงทุน ควรจะออมเงินให้ได้อย่างน้อย สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ และนำไปลงทุนในสินทรัพย์ที่สามารถเติบโตในระยะยาว ห้า มีทัศนคติของผู้ประกอบการ มองหาผลิตภัณฑ์หรือบริการที่สามารถตอบโจทย์ตลาด คนรวยมักจะหาวิธีในการแก้ปัญหาและสร้างสิ่งใหม่ๆ ที่มีมูลค่าเพิ่ม มองเห็นโอกาสในการทำธุรกิจ ลองหาความต้องการที่ยังไม่ได้รับการตอบสนองในตลาดและสร้างธุรกิจที่สามารถตอบโจทย์นั้น หก สร้างเครือข่ายที่แข็งแกร่ง สร้างความสัมพันธ์กับคนสำคัญ การมีเครือข่ายที่ดีจะช่วยให้คุณเข้าถึงโอกาสใหม่ๆ และได้รับการสนับสนุนจากผู้ที่มีความรู้และประสบการณ์ ทำงานร่วมกับคนที่เก่งกว่า การทำงานร่วมกับคนที่มีความสามารถสูงจะช่วยเพิ่มโอกาสในการเติบโตในชีวิต เจ็ด มีวินัยและความพยายาม ตั้งเป้าหมายและติดตามผล การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและทบทวนความคืบหน้าของตัวเองเป็นสิ่งสำคัญ ไม่ยอมแพ้ คนที่รวยมักจะมองเห็นอุปสรรคเป็นเพียงขั้นตอนหนึ่งในการเรียนรู้และพัฒนาพวกเขาจะไม่ยอมแพ้แม้จะเจอความล้มเหลว แปด ใช้เวลาอย่างคุ้มค่า ไม่เสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่สำคัญ คนที่ประสบความสำเร็จจะมุ่งเน้นเวลาไปกับการทำสิ่งที่สำคัญและสามารถเพิ่มมูลค่าให้กับชีวิตและการเงิน การจะรวยไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืนแต่มันเกี่ยวข้องกับการทำงานหนักการลงทุนในตัวเอง และการใช้เวลาและทรัพยากรในทางที่มีประสิทธิภาพการคิดในแง่บวกและมองหาโอกาสในทุกๆสถานการณ์จะช่วยให้คุณก้าวไปสู่ความสำเร็จทางการเงินได้ การทำดีแล้วรวย เป็นหลักการที่หลายคนเชื่อว่าเป็นไปได้และจริงๆแล้ว ก็มีหลายกรณีที่คนที่ทำดีในชีวิต และทำเพื่อสังคมสามารถประสบความสำเร็จและร่ำรวยได้แนวคิดนี้ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องรอให้โชคดีหรือสิ่งดีๆเกิดขึ้นเองแต่หมายถึงการใช้พฤติกรรม และทัศนคติที่ดีในการสร้างความสำเร็จที่ยั่งยืน ทั้งในด้านการเงินและชีวิตส่วนตัว นี่คือบางวิธีที่สามารถทำได้เพื่อทำดีแล้วรวย หนึ่ง ช่วยเหลือผู้อื่น การให้การให้ความช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นเวลาความรู้หรือทรัพย์สิน สามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและนำไปสู่โอกาสใหม่ๆ ในอนาคตบางครั้งการช่วยเหลือคนอื่น ก็สามารถเปิดประตูให้เราได้ทำสิ่งดีๆที่ส่งผลให้ร่ำรวยในที่สุด ทำเพื่อสังคม หลายๆธุรกิจที่ประสบความสำเร็จในวันนี้มักเริ่มต้น จากการแก้ปัญหาสังคม และนำไปสู่การสร้างมูลค่าและกำไรในภายหลังเช่นการสร้างธุรกิจที่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้คน หรือการพัฒนาโครงการที่มีประโยชน์ สอง ซื่อสัตย์และตรงไปตรงมา ความซื่อสัตย์ การทำธุรกิจ หรือดำเนินชีวิตด้วยความซื่อสัตย์และความโปร่งใสจะสร้างความไว้วางใจจากลูกค้าเพื่อนร่วมงานและคนรอบข้าง ซึ่งสามารถนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน และโอกาสที่ดีในอนาคต การรักษาคำพูด เมื่อคุณรักษาคำพูดและทำตามที่พูดจะช่วยให้คุณสร้างความน่าเชื่อถือ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างโอกาสทางธุรกิจและความสำเร็จ สาม ทำงานหนักและมีความพยายาม การทำงานหนัก การทุ่มเทในการทำงาน และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง สามารถทำให้คุณก้าวสู่ความสำเร็จได้เร็วยิ่งขึ้นความพยายามและความทุ่มเทจะไม่สูญเปล่า พัฒนาคุณภาพ คนที่ทำดีและร่ำรวยมักจะมุ่งเน้นในการพัฒนาคุณภาพของงานและสินค้า เพื่อให้ลูกค้าหรือผู้รับบริการได้รับประโยชน์สูงสุดจากสิ่งที่คุณทำ สี่ การคิดบวกและยืนหยัดในความยากลำบาก มองปัญหาเป็นโอกาส คนที่ทำดีจะมองเห็นโอกาสในการเติบโตแม้จะเจออุปสรรคและความยากลำบาก โดยมักจะใช้ปัญหาที่เกิดขึ้นในการเรียนรู้และปรับตัว รักษาความพยายามในยามยาก การไม่ยอมแพ้เมื่อเจอปัญหาหรือการไม่ประสบความสำเร็จในครั้งแรก จะทำให้คุณเรียนรู้วิธีที่จะประสบความสำเร็จได้ในอนาคต ห้า ความเมตตาและความเอื้ออาทร การแสดงความเมตตา การช่วยเหลือผู้อื่น ในเวลาที่พวกเขาต้องการสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและเปิดโอกาสให้เกิดการสนับสนุนจากผู้อื่น สร้างเครือข่ายที่ดี ความสัมพันธ์ที่ดีที่สร้างจากความเมตตา และการให้สามารถเปิดโอกาสในการทำธุรกิจและสร้างรายได้ใหม่ๆ หก ทำธุรกิจที่มีคุณค่าจริง สร้างมูลค่าให้กับผู้อื่น การทำธุรกิจที่ตอบสนองความต้องการของตลาดและช่วยแก้ปัญหาของคนอื่น จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ ในระยะยาวธุรกิจที่ดีควรมีคุณค่าไม่เพียงแค่สร้างกำไรแต่ยังช่วยให้ชีวิตของลูกค้าหรือผู้บริโภคดีขึ้นด้วย เจ็ด การมีจุดมุ่งหมายสูงสุด มีเป้าหมายที่ชัดเจน คนที่ทำดีและร่ำรวยมักจะมีเป้าหมายที่ชัดเจน และตั้งใจที่จะทำให้สิ่งนั้นสำเร็จด้วยความทุ่มเทและความมุ่งมั่น มีจุดมุ่งหมายที่ยิ่งใหญ่ คนที่ประสบความสำเร็จมักจะทำในสิ่งที่มีความหมาย และพวกเขามักจะมีวิสัยทัศน์ที่จะเปลี่ยนแปลงโลกในทางที่ดีขึ้น สรุป การทำดีไม่ได้หมายถึงการรอให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นเองแต่เป็นการลงมือทำและมุ่งมั่นทำสิ่งที่ถูกต้องแม้ว่าเส้นทางอาจจะยากและไม่เห็นผลทันที แต่เมื่อเราทำดีและให้คุณค่าในสิ่งที่ทำอย่างจริงจัง ก็จะนำไปสู่โอกาสและความสำเร็จที่ยั่งยืนได้ในที่สุด